ครับ อันนี้แบต RR ขนาด 9 แอมป์นะครับ อายุการใช้งานประมาณ 10 เดือน เดี๋ยวจะลองใช้การ ชาร์จกระตุ้นนะ เป็นเครื่องชาร์จยี่ห้อนี้ จะลองทดสอบดูว่า <coughs> จะใช้งานได้ดีหรือเปล่า จะมีผลหรือเปล่า ตอนนี้แบตทำงานปกตินะก็ขึ้นมาฟูล ไม่จะเปิดเป็นเพานะครับ จะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ครับมาถ่ายความคืบหน้าหลังจากฟื้นฟูมาเป็นเวลา1 ชั่วโมง ครับ CCA เพิ่มขึ้นมานะครับ หลายอยู่ก็ นิดนึง ในเวลา1 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าฟื้นฟูนานกว่านี้ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก แล้วแต่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้ารถนานๆใช้ทีก็ควรเอามาทำ ฟื้นฟูแบตไว้ จะทำให้อายุการใช้งานเยอะขึ้นนะครับ ครับกลับมาต่อนะครับ ก็ตอนนี้ ทำการชาร์จแบตเตอรี่ ขนาด 9 แอมป์นะครับ แบตของ Z300 นะครับ เป็นเวลาประมาณ 5 ชั่วโมงละ เป็นชาร์จแบบกระตุ้นนะครับ ใช้เพาชาร์จนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ความคืบหน้ากันนะครับ ก็จะวัด CCA เทียบกับ ตอนแรกนะครับ สักครู่ ครับ นะครับขึ้นมา 215 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ ขึ้นไปที่ 95% นะครับ จากประมาณ 80 หรือเปล่า ผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ครับ ก็ แบตเตอรี่ที่จะฟื้นฟูได้ดีนะผมตั้งแต่ผมใช้งานมาตัวชาร์จนี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ ใช้งาน ไม่บ่อยครับหมายถึงว่ารถ นานๆเอามาขี่ทีครับ มันจะ ใช้ได้ผลดีครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบตที่อายุมากแล้วนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ผลนะครับ แบบแบตที่มีปัญหาก่อน แบตที่มีปัญหาไปแล้วนะครับ อย่างลูกนี้ครับเป็นรุ่นเดียวกันมาจาก Z900 ครับ ก็ทำการชาร์จ ทิ้งไว้นะครับ ก็ ไม่มีไฟครับ หมายถึงว่าเสียไปแล้ว ครับก็ มาทดลองให้ดูนะครับ สำหรับแบตพวกนี้ก็มอไซค์ก็ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ นานกว่านี้อาจจะทำให้มีผลกับ ของเหลวข้างในนะครับ จะชาร์จข้ามคืนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยครับ ขอบคุณมากครับ